นะครับก็สำหรับวันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดวันเสาร์ที่ยี่สิบเอ็ดกันยานะครับหกเจ็ด ก็จะมานำเสนอสินค้าเล็กๆน้อยๆนะครับผมเนาะพอให้ได้ขายได้แพ็กกัน พอได้มีงานทำไปวันๆวันละนิดวันละหน่อยนะครับ ร้านมณีอิเล็กทรอนิกส์สุรินทร์เช่นเคยนะครับ ก็ สายลำโพงไม่ได้ทำไว้เนาะลืม ก็ มีของเล็กๆน้อยๆมานำเสนอนะครับแหลมจรวดมีเยอะนะครับแต่เราเอาออกมาแค่นี้นะครับ เอ็น ที เอส พวกเนี้ยตัวละ สามสี่ร้อย นะครับ จะมา นำเสนอดอกลำโพงนิดหน่อยนะครับ สำหรับวันนี้อ๋อเดี๋ยวพี่เป้จัดงานจัดจัดการจัดของอยู่ฝั่งนู้นนะครับเนาะ โอ้ลืมปิดเครื่องบินอีกแล้วผมอ่ะปิดแป๊บหนึ่งนะครับต้องขออภัยด้วย นะครับ เพราะว่าอยากขายดอก เล็กน้อยนะครับฝั่งนี้มันจะเป็นดอกของ Music สิบแปดนิ้วไว้สามนิ้วนะครับ แม่เหล็กสามสิบมิลนะครับ แม่เหล็กใหญ่นะครับแม่เหล็กสามสิบนะครับ ก็ดอกละสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับไปใส่วอยเอาเองหมวกไม่มีนะครับวอยไม่มีเขาแกะแล้วนะครับ ก็ตัวที่สี่ร้อยสามสิบนี่ก็สี่ร้อยห้าสิบนี่ต่อดอกนี่ก็คือตัวที่ผ้าดี นะครับผ้าดีผ้าสไปเดอร์ยังใช้งานได้นะครับราคานี้ตัวที่สภาพไม่ดีก็มีนะครับดอกละสามร้อยห้าสิบก็คือต้องไปเปลี่ยนผ้ายกผ้าอะไรประมาณนี้นะครับ มียี่สิบเอ็ดนิ้วของตูมตามนะครับ ดอกละ ดอกละ สามพันสองร้อย บาทนะครับยี่สิบเอ็ดนิ้วตูมตามนะครับ ราคานี้มีเปลี่ยนหมวกมา มาเปลี่ยนหมวกมาหนึ่งดอกนะครับ อีกหนึ่งดอกหยอดกาวคอมาแต่ยังไม่เคยซ่อมนะครับไว้เดิมนะครับตูมตามยี่สิบเอ็ดนิ้วแม่เหล็กสองก้อน ไว้ห้านิ้วนะครับมีอยู่สองดอก ตัวนี้จะเป็น เค ที เอช นะครับ หนึ่งแปดสามศูนย์นะครับตัวนี้จะเป็นสิบแปดนิ้วมีมาแปดดอกนะครับตัวนี้หลุดมัดจำนะครับรอ รอตั้งสองเดือนนะครับโอ้เราก็ใจดีนะครับให้มัดจำก็ไม่เป็นไรตัวนี้ เค ที เอช ขายดอกละ สองพันสองร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะตัวนี้แปดร้อยหรือ หนึ่งพันสองร้อย เนี่ย เอาเป็นว่าท่านใดสนใจก็สอบถามมาได้นะครับ ตัวนี้ หนึ่งพันหกร้อย เลยแปดร้อยถึง หนึ่งพันหกร้อย วัตต์นะครับอ๋อ อ๋อจะมี Challenger ตัวหกห้าศูนย์ก็มี ตัว พี เอ แปดร้อยก็มี ตัวนี้ดอกละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับนี่นี่ตัวนี้เดิมๆนะครับ P Audio อี เอ็ม ครับตัวนี้เดิมๆดอกละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทตัวนี้ เอ เอส เอส ดอกละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทมีมาดอกเดียวนะครับตัวนี้มีมาดอกเดียว ตัวนั้น เอ เอส เอส ก็มีนะครับอ่ะท่านใดสนใจนี่แหลมจรวดเราจะอยู่ฝั่งนี้นะครับเรามีแหลมจรวดอยู่ฝั่งนี้ ตัวนี้ ปากละแปดร้อยบาทนะครับมีอยู่สี่ปากปากลายเล่นะครับเป็นรุ่นใหม่ละ ก็แหลมจรวดอยู่ฝั่งนี้ก็มีแหลม ดี เจ็ดห้าศูนย์ เยอะเลยนะครับตัววอยแท้ตัวละ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ วอยแท้อย่างตัวนี้วอยแท้วอยแท้ตัวละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ พวกคาเนะที่ใช้งานได้นะครับตัวละเจ็ดร้อย เจ็ดร้อย บาทนะครับคันนี้ เจ็ดร้อย บาทพอขนาดเท่า เจ็ดห้าศูนย์ นะครับ แปดจุดเก้า ริกเตอร์ตัวละ เก้าร้อย บาทนะครับ สภาพไม่เอี่ยมเลยไว้แท้นะครับ ขนาดเท่า เจ็ดห้าศูนย์ อ่ะนะครับ ก็ประมาณนี้ อ่า power mix มีหลายท่านถามมานะครับ โอ้หรือจะให้ดูดอก สิบสอง นิดนิดหน่อย พี่พี่เป้ใกล้เสร็จบอกเด้อ เอาเสร็จแล้วบอกเดี๋ยวไปเดี๋ยวรอเลย ก็ แปดจุดเก้า ริกเตอร์เหลืออยู่ สอง ดอกนะครับ ดอกละ พันสองร้อย บาทเดิมๆสวยๆนะครับ ตัวนี้ พันสองร้อย บาท Audio Device แปดร้อย วัตต์เดิมๆนะครับ ก็จะมีไอบ้าเข้ามานะครับ ใหม่ๆไอสภาพเอาเป็นว่าเดิมๆอ่ะ ห้าร้อย วัตต์ตัวนี้ดอกละ พัน หนึ่งพัน อ่า หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับไอบ้าตัวนี้นะครับ สภาพเดิมๆ ใช้งานปกติดีนะครับ อ๋อสามร้อยเอสเราหายไปไหนหมดนี่ สามร้อยเอสสิบสองนิ้ว ขายหมดแล้วบ่ อ๋อขายวันก่อนคู่หนึ่งบ่อ๋อยังเหลือสามร้อยเอสดอกละเจ็ดร้อยบาทดอกส้มนะครับนี่เจ็ดร้อยบาทดอกส้มสิบสองนิ้ว ประมาณนี้เลย ตัวนี้เป็น Neo สิบสองนิ้วดอกละ หนึ่งพัน บาทเดิมๆนะครับ ตัวนี้ อ่ะก็ เดี๋ยวจะจะจะนำเสนออีกหนึ่งตัวนะครับ แล้วจะออกไปหน้าร้านเนาะวันนี้ติดธุระเดี๋ยวถ่ายคลิปเสร็จจะออกไปต่างอำเภอแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาลงคลิปช่วงบ่ายๆนะครับ ตัวนี้ เป็น power mix นะครับ ตัวนี้ สี่ร้อย วัตต์คูณ สอง ที่ สี่ โอห์มนะครับ ผมขายอยู่ สองพัน กว่าบาทนะครับ ตัวนี้ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ สิบห้า นิ้วข้างละ สอง ใบได้สบายเลยนะครับ พี เอส ตัวนี้แจ้งเลย เอฟเฟก เอฟเฟกไม่ออกนะครับ เอฟเฟกไม่ออกนะครับ เอฟเฟกไม่ออก แล้วก็ อะไรอีกเนาะตำหนิเดี๋ยวถามมาได้นะครับ ท่านใดสนใจตัวนี้อ๋อ mix ตัวนี้พันสี่ยังไม่ไปนะครับ สวยๆมาพร้อมกล่อง mix ท็อปโปก็มีนะครับอ๋อ power amp นิดนึง power amp นะครับ ท่านใดสนใจตัวไหน สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับนี่ประมาณนี้เลย เดี๋ยวให้ชมนะครับ ตามสนุกเลยนะครับ หน้าลาย โอ้ หน้าลายมีกี่แท่นนะเนี่ย หนึ่งสองสามสี่หน้าลายมีสามแท่นนะครับนี่ อ่ะหน้าลายสามแท่นนะครับ มี Actor เอ็น พี อี Actor ห้าร้อยเจ็ดสิบ วัตต์ เอ็น พี อี สองพันเก้านี่จะอยู่สามร้อย สามร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ตัวนี้ของเทคนานะครับ แปดร้อยห้าสิบ วัตต์ สี่พันสามร้อย บาทนะครับอ๋อปรีด้านบนนะครับ มีพระอาจารย์อยู่กรุงเทพนะครับ วันนั้นผมขับรถหกล้อด้วยต้องขออภัยจริงๆนะครับ วันนั้นขับรถหกล้อแล้วผมจำราคาไม่ได้นะครับ ราคา หนึ่งพัน บาทนะครับ รวมส่งให้ท่าน หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ ถ้าท่านเห็นก็ยังจะเอาอยู่ก็ทักมาได้นะครับ ต้องกราบขออภัยอย่างยิ่งนะครับสำหรับปรีตัว พี ซี อี ตัวนี้นะครับแปด Channel นะครับ เสียบช่องด้านหลังนะครับ ตัวบนเนี่ยนะครับ อ่ะนะครับก็ประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวต่อเลย มีอะไรอีกเรา อี คิว Cross ก็มีนะครับ ของใหม่บอยแหลมตรงแปดตัวละหกสิบบาทนะครับ เทียบแท้ร้อยยี่สิบนะครับประมาณนี้เนาะ อ๋อตู้ พี อาร์ เค เพิ่งเข้ามานะครับสอบถามได้ เดี๋ยวลงสอบถามมาได้เดี๋ยวจะแจ้งราคานะครับว่างเดี๋ยวจะแจ้งราคา พี เอส สิบห้า นิ้ว อี วี ใช้งานปกติเสียงดีนะครับยังไม่ได้ทำความสะอาด ตัวนี้ไม่กี่พันนะครับอ่ะ พี่เป้กราบสวัสดีมิตรรักเพลงเพลงเลย
สวัสดีไม่รักแฟนกันตรึมครับผม
เออแฟนกันตรึมเอาจริงตรึมสลับได้ไหม
<laughs> นะครับผม นะไม่เป็นครับผม
<laughs> ไม่เป็น
นะครับเดี๋ยววันหลังก่อนนะครับ
อ่ะไม่เป็น เอาเดี๋ยวไปเรียนจริงกันตรึมก่อน
ในจริงกันตรึมก่อน
อันนี้เปลี่ยนปาลเปลี่ยนปาลอ๋อไม่มีขาตัวนี้ไม่มีขาเปลี่ยนปาลหน่อยหนึ่งเอาขายเลย
นะครับ ไม่มีขา นะครับ โปรยูโรเทคครับผม
สวัสดีหอย
นะครับตัวนี้โปรยูโรเทคนะครับ เอ็ม บี สี่พันห้าร้อย นะครับราคา สามพันสามร้อย บาทนะครับตัวนี้ใช้งานปกติเลยนะครับสภาพข้างในดูเอาเองเด้อครับผม
สภาพประมาณนี้เลยนะครับทำความสะอาดแล้วดูกาวมันแลบๆออกนะครับก็จะว่ากันท่านใดอยากสะอาดกว่านี้ก็เอาไปเช็ดๆเอง
ครับผม นะครับ นะฮะ
ใช้งานปกติ สามพันสามร้อย บาทยังไม่รวมส่ง
ครับผม นำรูปส่ง เอ็น พี อี ครับผม เอ็น พี อี ตัวนี้ เอ็กซ์ แอล สี่ สี่ห้าศูนย์ นะครับผมใช้งานปกติเหมือนกันนะครับ สี่พันสามร้อย บาทนะครับผมนี่นะครับมาเอามาดูนี่นี่
มาดู
นะครับอะไรเดิมนะครับนี่ดูข้างในก่อนแต่เขาทำเขาทำอะไรนะสเปคคอนมาให้นะครับผม
ข้างในเดิมๆ เจาะใส่ช่องเสียบสเปคคอนด้านหลังมาให้นะครับผมถือว่าสะดวกในการใช้งานมากเพราะรุ่นนี้จะมีเป็นเขาเรียกอะไรล่ะจะเป็นหมุนอย่างเดียวนะครับเป็นหมุนแบบนี้แต่เขาเจาะใส่สเปคคอนทำมาดีมากนะครับนี่
นะครับผม นะครับ นะครับ สวยไหมสวย
ไม่ได้บักกีนะครับย้ำเป็นหางปลานะครับบวกลบมาก็มาเข้านี้
หางปลา อันนี้ปลาอะไรครับนี่
อีหางหางปลานกยุง
ไม่ใช่ขาหางดำไก่ปลาหมอคางดำหรือเปล่าครับ
เออปลาหมอคางดำเหรอบ้านเรายังไม่มีขายปลาหมอคางดำ
นะครับผม อย่างนี้ นะครับตัวนี้
โอ้ตัวนี้ถูกนะนี่ราคานี้นี่โอนิกนี่
ถูกมากเลยนะครับผม สามพันห้าร้อย บาทฮันโฮนิกนะครับตัวนี้เป็นสอง
โอ้
channel เด้อหนึ่งใช้งานปกติ
ตัวนี้แนะนำเลยนะครับท่านใดหาผมแนะนำเลยนะครับตัวนี้
นะครับ ครับ
สภาพสวยๆเดิมๆนะครับแปดร้อยวัตต์ตัวนี้
นะครับ เออสวยมากเลยครับนางนางฟ้าเลยครับ
เอาไปดันสิบห้าค่าละสอง สิบสองนิ้วค่าละสองดอกนี่สบายเลยนะครับเสียงดี
เออ นะครับผม มอนิเตอร์ได้นะมอนิเตอร์
เสียงดีมากตัวนี้เสียงดีแนะนำเลยนะครับนี่
ยังดี นะครับ
ตัวนี้ค่าส่งนี่จะอยู่ถ้า สามพันห้าร้อย บาทถ้ารวมส่งอยู่ สามพันเจ็ดร้อย บาทนะครับอ๋อตามนี้เลย
นะครับ นะครับ
ตัวนี้สเลยโอ้
เอเจ ครับผม
เอ เจ
เอ เจ ห้าพัน วี แซด โอ้ สามพัน วี แซด นะครับ
สามพัน วี เซ
ครับ
อันนี้ โอ้เอาเอาเป็นว่าเคยซ่อมมานะครับนี่เคยซ่อมมา
ก็ซ่อมมาครับผม นะครับ
อันนี้ขาเดิมขาเดิมขาเดิมแต่ตัวนี้ขาไม่เดิม
เดิมกันเดิมซ่อม ครับตัวนี้สามตัว
สามตัวนี้แกะน่าจะเป็นตัวดันแกะแกะดู
นะครับ ครับ แล้วก็มีคาปาสามลูกที่เปลี่ยนมาครับผม
ขาปลาเปลี่ยนมาสามลูกเนาะ
นะครับผมนะครับ
อ่าด้านหลังสมุดหมดไอ้สวิตสวิตอะไรนะ
บริด
พวก bridge สเตอร์ parallel นี่ถอดออกนะครับ
นะ ถอดออกครับแต่ใช้งานปกติ
นะครับแล้วก็ฟิวฟิวฟิวต่อตรงแล้วนะครับไม่ได้ใส่แล้วนะครับเดี๋ยวส่งไปจะว่าอย่างโน้นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนู้น
นะครับ นะครับแต่แต่แต่ดังปกติครับผม
ใช้งานได้ปกตินะครับ volume ก็วัวข้างหนึ่งควายข้างหนึ่งนะครับตามนี้เลยนะครับขาวกระดำ
นะครับที่ นะฮะ นะครับ
เนาะอยากได้สีอื่นบอกมาเดี๋ยวจะซื้อใส่ให้อันละเจ็ดแปดร้อยเก้าร้อยก็ว่ากันไป
นะครับ ไม่ ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวพ่นให้ครับผม
เดี๋ยวพ่นสีเป็นสีดำให้สี่พันเก้าร้อยบาทยังไม่รวมส่ง
ครับผม ครับผม
เอ เจ สามพัน วี แซด
นะครับ
อ๋ออันนี้สเลย
นะครับ อันนี้มานะครับไมลอยชัวยี่สิบสี่ดีนะครับ
อันนี้ราคาอยู่ใสนี่เอาเขียนราคาสดๆเลย
นะครับ นะครับผมเดี๋ยวขยับไปตรงนู้นนะครับผมคิดราคาครับ
อ๋อขอโทษขอโทษขอโทษครับ
นะครับผมหนึ่งหนึ่งหนึ่งพันเก้าร้อยบาทนะครับผมนี่เลขเก้าเด้อครับนี่เลขเก้าสวยๆ
รวมส่งให้เลยนะครับ
นะครับ
ลองแล้วใช้งานปกติ
นะครับ นะครับมีลูกไม้ให้สองตัวนะครับผมนี่นะครับนี่ลูกไม้สองตัวชัวร์นะครับยี่สิบสี่ดีนะครับมีอะไรนะนี่มีมีอะแดปเตอร์นะครับแถมให้แล้วก็กันกลิ้งกันกลิ้งนะครับนะครับกัน
อะแดปเตอร์ กันกลิ้งกลุบกลุบ
กันกลิ้งกรุบๆนะครับตัวนี้เป็นสองเสาเด้อครับผมสองเสาแจ้งก่อนนะครับเดี๋ยวว่าไม่แจ้ง
อืม
ใช้งานปกตินะครับหนึ่งพันเก้าร้อยบาท
เสาสองต้นมีเสาสองต้นแถมให้นะครับ
ครับเสา ครับเสานะครับผมครอสนะครับผมนี่
เอา แดดเริ่มมาแล้วตอนนี้
ครอสตัวนี้นะครับลดราคานะครับผมผมวันนี้มาแจก เอฟ ซี ตัวละเจ็ดร้อยบาทใช้งานปกตินะครับ
ครอสของ A เทคนิคนะครับตัวบนนี่
นะครับ
A เทคนิค
ตัวนี้ใช้งานปกติเด้อนะครับผม
เจ็ดร้อยบาท
ตัวละเจ็ดร้อยไปเลยครับนี่นะครับ
เอา พี เอ็น Sound
อืม
สองตัวเนี่ย
ตัวละเจ็ดร้อยครับผมยังไม่รวมส่งหรืออะไร
อันนี้สเลยนี่แปดร้อยนี่สเลย
ตัวนี้เป็นเป็นครอสเหมือนกันนะครับเป็นเป็นอันนี้เด้อข้างซ้ายก่อนเป็นแหลมกลางเบสนะครับผม
แหลมกลางเบสนับจากซ้ายไปขวา
ครับ ครับผม อันนี้เบสกลางแหลมครับผม
อ๋อเบสอยู่ข้างในเอาง่ายๆเบสอยู่ข้างในนะครับออกออกซ้ายขวาตึ๊บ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 
อ่า <laughs> นะครับผม นะครับ นะครับ นั่นนะครับผมใช้งานปกติเลยนะครับ
ประมาณนี้ ว่าอันนี้เสียงดีกระเตือเฮบเลยบัด
เสียงดี นะครับผม
กระเตือเฮบแนะนำเลยตัวนี้เสียงดีมาก
นะครับ นะครับ ตัวนี้เป็นปลั๊กไฟนะครับปลั๊กไฟโฮนิกนะครับใช้งานปกติวัดโวลต์ขึ้นปกติเด้อนะครับหนึ่งพันบาทนะครับผม อี คิว ซี เอ็น ซี อ่า ซี เอ็น ซี นะครับหนึ่งพันสี่ร้อยบาท ตัวนี้สไลด์ยาว
สภาพสวยเลยสภาพสวยๆ
นะครับ ครับสไลด์ยาวสองชั้นเด้อครับ ตัวนี้รุ่น ซี อี หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่ง เอ็กซ์ แอล นะครับผมใช้งานปกติ
ครอสสองทางดี
ก็
บี เค
ดี บี เค เก้าร้อยบาทนะครับใช้งานปกติเลยนะครับ สวยสภาพสวย
แอมคมสัน
คมสันสอง S C อะไร ซี เอส สองพันนะครับสามพันแปดร้อยบาทใช้งานปกตินะครับผมตัวนี้ดันสเปดคาราสี่หรือห้าดอกเลยนะครับผม
แรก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 หนึ่งพันเก้าร้อยบาทนี่
แร็กนะครับ จากหนึ่งพันเก้าร้อยบาทนะครับ
เจือเลย
ตัวนี้ แปดยู
แรก
ใช่ไหม
แปดยู
นะครับแร็กของ
ลึกลึกน่าจะสิบเจ็ดมั้งนี่
นะครับสิบเจ็ดแล้วครับ
สิบเจ็ด วัดหรือยัง
ยังนะครับผม
บอก
ครับผม
เอาไม่เป็นไรเดี๋ยววัดให้นะครับท่านใดสนใจเดี๋ยววัดให้ของ
เดี๋ยววัดให้เลยครับ
เอ็น ที เอส นะครับนี่
ครับผม
มีฝาปิดหน้าหลังนะครับนี่ฝาอยู่ด้านล่างเรายังไม่ได้ลงน้ำมันพรายนะครับถ้าลงนี่เงาแวบสวยเลย
นะครับ ผม
อ่ะ
อันนี้นะครับผม มี mix มาใหม่เด้อนี่นะครับ อันนี้ใหม่เลยนะครับ ยังไม่เคยใช้งานแต่ลองแล้วนะครับ ผมลองแล้ว ตัวนี้นะครับหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะครับ มีเอฟเฟกต์ไหมมีมีเอฟเฟกต์มี delay reverb นะครับนี่มีสามตัวปรับเอาเองเด้อนะครับ
อันนี้มี เอ็ม พี สาม
เอ็ม พี สาม บลูทูธ
บลูทูธ
นะครับผมใช้งานปกติ
บลูทูธบลูทูธ
ตัวนี้ครับไม่มีปัญหาหรอกครับเพราะว่ามันเป็นของใหม่มือหนึ่งนะครับ ผมยังไม่ได้ใช้งาน
อ่ะผมสั่งมาขายให้ เอฟ ซี โดยตรงเลยตัวนี้นะครับราคาย่อมเยา
นะครับ
หนึ่งพันเจ็ดร้อย
นี่
บาทเท่านั้น
นะครับอะแดปเตอร์เป็นแบบนี้เลยนะครับผม
อ่ะ เอาค่าจัดส่งร้อยเดียวเป็น
เดี๋ยวเดียว
หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับอ่ะเจือมา
นะครับ นะครับเชื่อมาครับผม
อ่ะอันนี้เลย
อันนี้ M เอ็ม
อันนี้อันนี้พี่เป้บอกลดราคาแล้วนะครับตัวนี้ครับ
บี เอ ครับผมลดราคาให้นะครับผม
จากจากสามพัน
นะครับ
จาก สามพัน เป็น สามพันเก้าร้อย นะครับพี่เป้ลดให้แล้ว
นะครับผม ลดแล้วนะครับผม
อืม
อ่าตัวนี้คล้ายๆอะไรเนี่ยตัวนี้ใครหาอยู่นะครับเอาไปวางแบบนี้เลย
เออใครเอาเป็นว่า
นะครับ
เอ็ม จี หนึ่งหกหก
นะครับ
ซี เอ็กซ์ ปิดตัวนี้ไว้เอาเอาเป็นว่าเราอยากขายเหมือนยามาฮ่ามากเลยนะครับเอาเอาไม่เป็นไร
นะ นะครับ นะครับ
เสียงก็
ใช้งานปกตินะ
เสียงโอเคใช้งานปกติตัวนี้แนะนำเลยนะครับ
ตัวนี้ ใช้งานปกติเอฟเฟกมีเอฟเฟกนะ นี่เอฟเฟกอ่านว่าเอฟเฟกเด้อ เอฟ ซี ครับเอฟเฟกนะครับผมนี่เอฟเฟกเอฟเฟกตัวนี้มันจะเป็นสีขาวแต่ละช่องนะครับปล่อยออกแต่ละช่องแล้วแต่ท่านเลย
มีคอมเพรสเซอร์มาให้หก
ครับผมหกชุด
หกชุดไว้ช่องใหม่ ช่องไม่ก็ได้เพลงก็ได้
ช่องไม่ แล้วแต่ท่านเลย
ราคานี้รวมส่งให้เลยนะครับสามพันเก้าร้อย
นะครับ
บาท
สามพันเก้าร้อยบาทนะครับผม
อะแดปเตอร์ในนานี่
อะแดปเตอร์อยู่ข้างในครับผม
อะแดปเตอร์อยู่ข้างในห้องหอรอรัก
นะครับ นะครับอะแดปเตอร์มันมันมันใหญ่นะนะครับผมอะแดปเตอร์มันจะคล้ายๆอย่างนี้เลยแต่ใหญ่กว่ากันนี้
ใหญ่หน่อยหนึ่ง
นะครับตัวนี้นะครับ
หนึ่งพันบาท
อันนี้ยามาฮ่าเหมือนกันนะครับผมนะครับยามาฮ่าเลยนะครับ
เอาตำนี้ตำนี้หน่อย
ตรงนี้ตรงนี้ใช้งานปกตินะครับตรงนี้หน้าจอนี้ไม่ขึ้นนะครับหน้าจอที่
หน้าจอไม่ติด
ไม่จอไม่ติด
มันมีบลูทูธมีอะไรอะแต่หน้าจอตรงนี้ไม่ติดนะครับ
ครับ เลยกดไม่รู้ไปเลยแต่ว่า ยู เอส บี ใช้งานได้นะผมเสียบไปเลยมันเล่นเลยนะครับผม
เล่นเลย
เล่นเลยครับ
อ๋อ
ใช้งานปกติเลยครับผม
เอฟเฟกต์ออกเนาะ
เอฟเฟกออกครับผม
ชุดเอฟเฟกต์
นะครับ
delay reverb reverb
reverb นะครับผม
reverb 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 เวบเวบเวบ
นะครับใช้งานปกติ ตัวนี้มาถึง mix นะครับยามาฮ่าอีกตัวหนึ่งนะครับผมตัวนี้ เอ็ม จี นะครับ หนึ่งศูนย์ เอ็กซ์ ยู นะครับผมกับหัวกับหางอ่านอ่านอ่านนะครับผม
ไม่เป็นไรอ่านยังอ่านถูก
นะครับ
เอฟเฟกต์หวานเลยนะครับเอส
เอฟเฟกต์หวาน
พี เอ็กซ์ นี่
นะครับลองเลียดูนะครับหวานไหมครับหมือนะครับหมดขึ้นนะครับ
เออโอ้มดขึ้นมดขึ้นมดขึ้น
ตัวนี้ สี่ช่องไม้นะครับ กับสาม สามสเตอร์ใช่ไหมนี่ขนาดสามสเตอร์มีมีคอมเพรสเซอร์มาให้สองชุดนะครับผมเอฟเฟกต์มีนะครับผม
ใช่สามสเตอร์เลย ตัวนี้คุ้มค่ากับการใช้งานงานเล็กๆเบาๆนะครับ
นะครับ สองพันสี่ร้อยบาท
ตัวนี้นี่
นี่
เรามี
มีใบรับกัน
เรามีใบรับประกันเออ
นะครับมีมีใบ
มีมีใบ cer
cer นะครับนี่การการการดื่มสุราทำความสามัคคีนะครับลดลงครับผมนะครับผมอ่ะ
อื มครับผมเอา ไม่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 เป็นไรนี่นะครับมี
นี่นะครับผม นะครับ นะครับ
มีด้วยผมลอง
นะครับ
สริเองใหญ่ไว้เต้รู้รู้แต่เอง
อันนี้นะครับผมสายเสียบ
โอ้อันนี้ตู้เสียบสนต้องมายุ่งเวเต้เออเอาตู้เต้
อ๋อ ไม่ขายบ่
เต้ไม่ขายอู้เด็กเปรบานรวยเต้
โอ้ มันมัน มันมันยัง
ว่าที่มันยังใช้ไม่ได้ก็เอามาขายเดี๋ยวโดน
นะครับผม
เอฟ ซี ด่าอีก
นะครับก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวทำให้ใหม่ครับอ่ะนี่นะครับ network นะครับ C หรืออะไรนี่เรียกอะไรนี่นะครับ
แหลมอย่างเดียว
และอย่างเดียว
แหลม ใช้กับแหลมได้สี่ตัวนะครับหนึ่งสองสามสี่นะครับหนึ่งสองสามสี่
หนึ่งสองสามสี่ แปด นะครับ
สองชุดนี้สองแปดไอใช้ได้แปดตัวนะครับ
นะครับ นะครับ
ตัวนี้เป็น สามจุดสาม ไมโครนะครับสามจุดสาม
นะครับมาไมโคร
ไมโครหรือเสียงดังเจือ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 
กิโลเฮิรตซ์ นะครับอันนี้ท่านใดชอบแหลมเชื่อนะครับเอาไป
ขายเท่าไหร่
ตัวนี้เท่าไรดีครับพี่ลูกพี่ถ้าจริงๆเราขายตัวละร้อยร้อยแต่มันเป็นติดกันอย่างเงี้ยเราขายยังไงครับนี่นะครับ
เอาเอาเป็นว่าสองตัวนี้ห้าร้อย
นะสองตัวห้าร้อย ยังไม่รวมส่งบ่ใช่ไหม
รวมส่งให้เลยไปสองตัวนี้ห้าร้อยใส่แหลมได้แปดตัวเลยนะครับ
รวมรวมส่งว่า เอาไปใช้นะครับ สองตัวห้าร้อยตัวละตัวละสองร้อยห้าสิบเองนี่นะครับผม
ก็ ก็ไม่เป็นไรเราอยากขายราคานี้ขายขายราคาถูกๆมั่งแพงมั่งจุดกุลลับ
นะครับผม นะครับนะครับ นะครับอ่ะ แคปมาครับผมแคปมาเนี่ยสองตัวห้าร้อยนะครับผมห้าร้อย
สองสองชุด
ห้าร้อยบาทนะครับ นะครับสองตัวห้าร้อยนะใช่ไหมเมื่อกี้
สองสองชุดนี่แหละห้าร้อย
นี่ห้าร้อยนะแค่ว่าหนึ่งสองสามเจือนะครับ
อืม
นะครับ
อ่าไม้นี่มูไม้ไม้ไม้ลวกไม้ได้ไหม
นะครับ
ไม้นี่ลวกบานสำไงเลยลวกเจียเลยฮะ
ไม่นะครับตัวนี้ ผมสั่งมากี่ตัวก็ไม่พอขายเป็นยังไงนะครับมันเสียงดีไหมครับ เอฟ ซี คอมเมนต์หน่อยครับผมนี่นะครับ
เอ เอ็ม ห้าแปด
เอ เป็นห้าแปดนะครับเสียงดีไหมครับเออโลเชคนะครับผม
อ๋อเมื่อเช้าเมื่อเช้า เอฟ ซี มาจากกรุงเทพนะครับกลับบ้านมาท่าตูมเนาะแวะเข้ามาบอกว่าอยากเจอหน้าอยากเห็นอยากพูดอยากคุย
นะครับ นะครับผมนะครับ ครับ นะครับ นะครับ
อยากสัมผัส
นะครับ
นะครับก็หน้าร้านบอกมาถึงซื้อแอมคราวตัวหนึ่งนะครับ
นะครับเขาไม่
อ๋อแล้วก็อะไรอีกนะเมื่อเช้า
แล้ว
ไม้หนึ่งชุดสายลำโพงหนึ่งเส้น
ครับผมไม่
ลองสองตัวนี้เลยแต่เอฟ
นะครับ
ซี
เขาเลือก
ท่านเมื่อเช้าเลือกของเซนตัวสีสีเงินตัวนี้นะครับ
เซนเซอร์แต่เขาแต่แกซื้อสดนะครับผม
อ่า
นะครับ
ไม่เส้นแต่ขายสด
นะครับตัวละห้าร้อยบาทเด้อนี่นะครับ
แล้วแต่ชอบเสียงหนา
แล้วแต่ชอบ นะ
ตัวนี้เสียงนวลนวลเพราะแล้วก็แหลมซิบซิบ
นัว นะครับเนียนๆเลยครับเนียนนะครับนี่ขาวๆเนียนๆเลยนะครับ
อ่ะอ่ะนะอ่าฮะขายแหลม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 
ครับผมแหลมนะครับตัวดับเบิลยู
เร็วเร็ว
อาร์ นะครับ
สิบสิบห้าสิบหกแล้ว
นะครับผม ดับเบิลยู อาร์ ห้าหนึ่งศูนย์นะครับผมตัวนี้สิบแปดโอห์มใช่ไหมแปดแปดโอห์ม
คันนี้ ตัวแปดโอห์ม
คันตัวนี้เป็นคอแบบนี้เลยนะครับแปดคูณแปดนะครับใช้งานปกตินะครับ
คอหนึ่งนิ้ว
คอหนึ่งนิ้วไม่มีคอแคกเด้อนะครับผม
อ่ะ
เสียงดีนะครับ
ชุดละแปดร้อยห้าสิบบาท
ชุดละแปดชุดละแปดร้อยห้าสิบบาทนะครับผม
แหลมจรวด
นะครับ
เอาปลั๊กนี้ลวกพองเลยได้
นี่ตัวแหลมจรวดคู่นี้นะครับผมนี่มันจะเป็น พี เอ นะครับถึงมาเลย
ตัวละสี่ร้อย
ตัวละสี่ร้อยอันนี้สี่ร้อยสี่ร้อยแปดร้อย
สี่ร้อยสี่ร้อยแปดร้อยพร้อมใช้
อันนี้สามร้อยห้าสิบนะครับ นะครับ
อ่ะ
นี่สามร้อยสิบตัวละสามร้อยสิบเป็นแบบนี้ครับมันมีโลโก้นะครับโลโก้มันลอกหมดหรือเปล่าไม่รู้นะครับนะครับผม
เอ๊ะมันมีรูต้องแปดมีรูไหมสเตียบดูสิ
อืมต้องเป็นมีรูไหมผมไม่รู้เหมือนกันผมไม่เคยเห็นแกะเลย นะครับ
นี่นี่นี่พรวงนี่
นี่ นี่
เป็นตองแปดนะครับตัวนี้เป็นตองแปดนะครับตัวนี้น่าจะเป็นรุ่น
นะครับเป็นต้องแปดนะครับ นะครับ
รุ่นดีๆของเขามั้งนี่ไม่แน่ใจ
รุ่นดีครับบนหน้ากากเป็นอย่างนี้
เพราะว่าหน้ากากโค้งตัวนี้หน้ากากตัวรุ่นใหญ่
นะครับตัวนี้อู้นะครับเสียงดีนะครับ
คู่ละสามไอ้ดอกละสามร้อยห้าสิบ
ดอลสามร้อยสิบนะคู่นี้นะคู่นี้ก็เป็นเจ็ดร้อยนะครับนะครับผม
คู่คู่เจ็ดร้อยพร้อมใช้นะครับ
นะพร้อมใช้
ไม่ ไม่ขาดอ๋อขาย เอ็น ที เอส หน่อย
เอ ที เอส นะครับปากแหลมนะครับเอ่อตัวนี้เป็นสี่สี่ศูนย์นะครับนี่นะครับปากเป็นแบบนี้เลยนะครับผม
ปากกี่นิ้วเนี่ย
ปาก
สี่นิ้วห้านิ้วมั้ง
นะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าห้านิ้วครับผมนะครับ
ห้านิ้ว ห้านิ้วนะครับนี่ห้านิ้วห้านิ้ว
นะครับห้าห้านิ้วนะครับเยี่ยมแล้วครับผมนี่การขายของเป็นแบบนี้นะครับ
ชุดละสี่ร้อยบาทเท่านั้น
ชุดละสี่ร้อยบาทนะครับผม
ใช้งานได้ปกติ
นะครับใช้งานในปกติไม่มีก็แคกเด้อ
ปลั๊ก ปลั๊กมีมีดีเลย์นะครับ
นะครับ
ปลั๊กนี้ขายแล้วแต่ว่าเรายืมยืมยืมคุณลุงชัย มาโฆษณาก่อนนะครับอ่ะขายขายตัวละพันสองนะครับปลั๊กมีดีเลย์นะครับ
นะครับ นะครับ นะครับยืมนะครับตัวนี้นะครับโอ้นะครับตัวนี้เอ่อดอกลำโพงนะครับผม
อ่ะสวัสดีนี่ ลื่น ตัวนี้สิบสอง สิบสอง เอ บี หกร้อยบวกนี่ตามนี้เลย
นี่ครับ นี่ของใหม่เด้อนะครับของใหม่มือหนึ่งนะครับ
ดอกละ
ดอกละ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนี่ตัวนี้
อ่ะนะครับผมให้พี่เป้นั่งไปขายแล้ว
นะครับ นี่สวยๆเลยนะครับนมนี่นะครับสิบสองนิ้ว เอ บี หกร้อยบวกตัวนี้เป็นโลเยอะๆใครชอบนะครับจัดให้หรือลูกค้าจะมาจัดชุดทางร้านเป็นชุดแบบนี้นะครับ
ประกอบชุดแบบนี้ได้เลยนะครับนี่อยู่หน้าร้าน
นะครับได้เลยนะครับชอบใส่แหลม
นะครับ
นะครับต้อง
หลายท่าน ไอมาจัดชุดที่นี่ด้วยนะครับขายดีจัดเกือบจัดเกือบทุกวันนะครับ
ครับแต่ท่านขายดี นะครับผมนะครับ
ไม่ได้จัดเฉพาะวันที่ไม่ได้ขายตู้ชุดนี้เท่านั้นนะครับ
ไอเนี้ยนะครับผมสองร้อยนะครับมันใช้ไม่ได้ครับเอาไปซ่อมเองนะครับผมนี่นะครับ
สองร้อยได้ได้แปดได้สี่อันบ่
ครับไม่ใช่ครับตัวละสองร้อยครับผม
ตัวละสองร้อย
ครับนะครับตัวละสองร้อยไม่ใช่ว่าสองร้อยใช้งานปกติกระร่างรั่วหรอวะโดหนออยากจับนะ
อืม อืม เออยับ ทำมากันเรื่อยๆเลยวันก่อนนี่ผมลงลงไอ้วันวันนี้ฝนอ่ะ
โอ้ เด่นเด่นนะครับผม นะครับ
เออทำมาหลายคนเลยงงเตอ
นะ สองร้อยตัวละสองร้อยคือเอาไปเปลี่ยน switching เอาเอง switching ตัวละสามร้อยนะครับไปซื้อที่ร้านเอามาเปลี่ยนก็เท่ากับตัวละห้าร้อยเอง
อืมเออ ก็ ก็ไม่รู้เอาเป็นว่าขายแบบเสียนะ
นะ นะครับผม
อะไรเสียก็ไม่เป็นไรนะ
เอ๊ะไม่เข้าใจเลยเนาะจะยังไงเนาะครับ
เออ เออมันได้เรื่องเต้ ยับอันนี้สเตเต้นี่อันนี้เกียร์เรียกแต่สเตน
อันนี้เป็นธรรมาสครับผม
อ่ะ ธรรมาสหนอเลยต้องคุยบะหมดอรอกนะครับรอกตันครึ่งตัวนี้โซ่ยาวห้าเมตรนะครับขายยกคู่คู่ละ สองพันห้าร้อย บาท อันนี้เป็นตู้คอลัมน์หกดอกของพี่เป้ มีหน้าตะแกรง
นี่ครับผมดอกสิบห้านิ้วนะครับมาใหม่เด้อออดิโอดีไว้นะครับผม
โอ้สเลยนี่ออดิโอเดียวไว้อู้สภาพไม่ใจ
อันนี้เดิมๆนะครับเดินยันดินเลยครับผมนี่
อือทำไมใจ
นะครับ นี่เดินยันดินนะครับ
ออดิโอดีไว้
นะครับผมให้ดูหน้าก่อนนี่
อันนี้อันนี้ไว้ใช้ได้ไหม
นะครับคาดครับผม
บอยขาด
เนี่ยนะครับ
เอาผ้าผ้ายังพอได้นะครับเอาไปเก็บงานผ้ายังได้อยู่
เทผ้าสวยนะแต่ผมยังไม่ได้เช็ดเนี่ยไม่เช็ด
ผ้ายังพอได้ไอตัวนี้ผ้าดีไอตัวนี้ผ้าผ้าเปิดนิดเดียวแต่ไม่เป็นไร
นิดเดียวนะครับผมไม่ได้ครับนี่นะครับ
เอาขายคู่เท่าไหร่
กู้เท่าไหร่ดีครับผมตัวนี้นะครับขอดอกละสองร้อยสองร้อยได้ไหมหรืออะไรแพีงไหม
ย แพงไป
แพงไป
คู่สามร้อยบาทพอโอเดียว
คู่เอาคู่สามร้อยนะครับยังไม่รวมส่ง
เอาเอาไปซ่อมเอง
เอาซ่อมเองครับ
ค่าส่งหนึ่งร้อยเป็นสี่ร้อยรวมส่งไป
นะครับ นะครับผมนะฮะนะฮะนะฮะ
นี่ นี่นี่นี่
นี่
ไหนไหนดูดูข้างล่างมันหน่อย
นี่ครับข้างล่าง
เตะเตะจะปัดต่อไป
นะครับผมนะครับ
นี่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 
นะครับ นี่นะครับ
นี่
อ๋อนี่รูครับลิตรนะเลยรู
สองร้อยห้าสิบวัตต์ออดิโอดีไว้
นะครับ ดูสิบห้านิ้วนะครับผม
เตะเตะปาลิติดอ่ะเอาเป็นว่ามันยาวแล้วยาวเกินแล้ว
นะครับ นะครับ
ตู้หมุนดูหน่อยสิอันนี้
นะครับผมแล้ว
ตู้นี้ใส่หกดอกนะครับนี่
นะครับผม
ตู้คอลัมน์เพิ่งได้มา
เดี๋ยวเอาของออกแป๊บนึงครับผม
โอ้ตู้นี้สวยนะนี่
สวยครับ
ตู้นี้สวย
นะครับ
สิบห้านิ้วไอ้สิบไอ้ไว้จรวดจรวดแหลมจรวดหนึ่งสองสามจรวดหกตัว
นะครับ นะครับตัวนี้ ใส่ได้ ใส่ได้หกตัวนะครับผมนะครับความสูง
สีระเบิด
สีระเบิดเถิดเทิงนะครับ
ข้างหลังเป็น
เพลทลิสนะครับผม
แบ่งแบ่งได้ซ้ายขวาเลยนะครับมีเพลทสองตัว
ใส่ขวาเลยนะครับผม นะครับ
นะครับตัวนี้ขายอยู่เจ็ดร้อยบาท
นะครับตัวนี้รู้สึกว่า
สวยหน้าตะแกรง
ตู้ใบนี้รู้สึกว่าผมเป็นคนตีตีเองนะครับผมตัวนี้นะครับรู้สึกนะครับ
อ๋อ โดยจานเป้นะครับผมอ่ะนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวจะยาวเกินไปนะครับเดี๋ยวจะออกไปข้างนอกก่อนเย็นๆผมจะมาลงมาลงในช่องให้นะครับเนาะโอ้ประมาณนี้นะครับโอ้ร้านมณีอิเล็กทรอนิกส์สุรินทร์เช่นเคยนะครับก็ถ่ายคลิปแล้ว
นะครับผม ครับ
ก็ต้องขอแจ้งตามตรงนะครับ ว่าร้านเราไม่มีเก็บปลายทางนะครับ ถามมาเยอะมากนะไม่มีปลายทาง เดี๋ยวจะโดนปลายคางนะครับกับมูกับเมือดเลยเด้
นะฮะ
บาท
นะครับ
ความหน้าความหลังหงายท้องหงายท้องตึงก็มีนะครับ
ครับ ครับนะครับฝาก เอฟ ซี นะครับผมท่านที่ซื้อของไปไม่ว่าชิ้นไหนนะครับพอถึง พอท่านรับของนะครับ ผมกรุณาลองก่อนนะครับ ผมไม่ใช่ว่าอาทิตย์หนึ่งค่อยลองนะครับ ผมนะครับนานนานมากเลยนะครับ
อาทิตย์หนึ่งสิบวันค่อยลอง
ผมว่าไม่รู้เราจะเชื่อใครนะครับ ผม
ก็ภายในหนึ่งอาทิตย์อะ
ครับผมนะครับ
จากที่ผมส่งบิลไปอะถ้าท่านได้รับท่านลองเลยแต่หลังจากหนึ่งอาทิตย์ผมไม่รับคืนสินค้าแล้วนะครับถือว่าท่านไม่ปกติแล้ว
ใช่ครับ นะครับผม นะครับ
ท่านจงใจที่จะไม่แจ้ง
ก็ นะครับ
นะครับ
นะครับ ก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะครับ
ตามนั้นเลย นะครับ แจ้งไว้แล้วนะครับนี่
นะครับ แจ้งไปแล้วนะครับ ผมผมแจ้งตรงนี้นะครับ
โอ้
ผม
นู่น
นะครับ
ออกมาข้างนอกเลยพาลูกพาหลานออกมาเต็มเลย
เรือนะครับผม นะครับ
อ่ะพี่เป้กราบสวัสดีมิรักแฟนเพลง
โอเคครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ